มหกรรมความบันเทิงครบรอบ 45 ปีไทยทีวีสีช่อง 3 ความสุขบุกโลกในวันนี้ เต็มไปด้วยสีสันความคึกคักต่างๆนะครับก็เริ่มตั้งแต่ขบวนพาเหรด ซึ่งมีชีวิตชีวามีสีสันรวมทั้งการแข่งขันฟุตบอลรวมดาราระหว่างทีมขาวสุกกับน้ำเงินสด ก่อนจะปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตจากดารานักแสดงของช่อง 3 ติดตามบรรยากาศในงานกับรายงานคุณธีรุตนิมโรธรรมครับ
มหกรรมความบันเทิงครบรอบ 45 ปีไทยทีวีสีช่อง 3 ความสุขบุกโลก เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่สมกับการรอคอยของแฟนๆ นับหมื่นในสนามราชมังคลากีฬาสถานนำมาด้วยขบวนพาเหรดธีมดวงดาวต่างๆ เปิดด้วยจังหวะกลองเอาฤกษ์เอาชัย และขบวนเชียร์ลีดเดอร์ ตามมาด้วยขบวนดาวเคราะห์ที่มีคอนเซปต์ต่างกันทั้งเจ้าหญิงเจ้าชาย นางพญาเอเลี่ยน เคลื่อนผ่านสแตนซึ่งเป็นการรวมทีมดารานักแสดงมากกว่า 200 ชีวิต มาสร้างสีสันเรียกเสียงกรี๊ดจากผู้ชมในสนามรวมทั้งทีมครอบครัวข่าว3ที่สลัดภาพการอ่านข่าวมาจับไมค์ร้องเพลงสร้างความสุขให้กับทุกคน ซึ่งถึงแม้บรรยากาศในวันนี้จะมีฝนตกพรำตั้งแต่ตอนช่วงเริ่มงาน แต่ทีมขบวนพาเหรดก็ไม่หวั่นเพื่อมอบความสุขในการบุกโลกครั้งนี้ให้กับผู้ชมในสนามทุกคน
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ความรัก คุณกับช่องสามมาโดยตลอดค่ะ
ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจดารานักแสดงช่อง 3 ทุกๆคนเลยครับผมขอบคุณมากๆครับ
ก็จริงๆต้องบอกว่าคนเยอะนะคะ แล้วก็ฝนตกด้วยวันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าขนาดเราเดินแป๊บเดียวเรายังรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะไม่สบาย แต่ทุกคนยัง ฟังเสียงสิ <laughs> ทุกคนยังคงอยู่แล้วก็ให้กำลังใจอยู่นะคะ ก็เชื่อว่าจะอยู่กันจนจบถึง4 ทุ่มเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยถึงแม้ว่า คุณผู้ชมบางท่านหรือว่าแฟนๆบางท่านไม่ได้มาที่นี่ก็เปิดช่อง 3 เจอพวกเรานี่ก็ดีใจมากแล้วนะคะ ก็ขอให้ดูจนจบนะคะ แล้วก็ขอให้แฟนๆช่อง 3 ตลอดไปด้วยค่ะ
นอกจากนี้บริเวณรอบนอกสนามก็มีซุ้มกิจกรรมตั้งแต่ช่วงสายของวัน ให้ผู้ร่วมงานได้ร่วมสนุกกับการเล่นเกมแจกของรางวัลจากรายการต่างๆ ทั้งซุ้มของช่อง 3 HD Original ช่อง 3 SD และช่อง 3 Family ซึ่งผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ได้เตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดี เพื่อมาให้กำลังใจนักแสดงที่เขารัก
วันนี้มาจากอำเภอปากช่องค่ะ เดินทางมาจาก6 โมงเช้ามาถึงนี่3 โมง 3 โมงเช้า มานั่งรอนี่ตั้งนานแล้ว สู้สิ เกิดมาในชีวิตมีครั้งเดียวครั้งแรกอีกต่างหาก
ดูสะใภ้สายลับอยู่อะค่ะ แต่ว่าแล้วก็เรื่อง กลกิมมโนอะค่ะ ชิวๆค่ะไม่ร้อนเลย ไหว พร้อมค่ะ
ณเดชน์ยาย่าค่ะ
มาเป็นทีมมาเป็นทีมมาเป็นทีม
การจัดงานในวันนี้ช่อง 3 ถ่ายทอดสดออกอากาศทั้งหมด 2 ช่อง คือช่อง 3 HD Original และช่อง 3 SD ซึ่งเป็นการตอบโจทย์การรับชมของผู้บริโภคในอนาคต เนื่องจากปัจจุบันช่อง 3 ใช้ช่องทีวีดิจิตอลทั้งหมด 3 ช่องผลิตรายการที่แตกต่างกัน และปรับผังรายการให้ตอบสนองต่อความต้องการของกลุ่มผู้ชมให้ได้มากที่สุด
เรียกว่ารายการก็คงปรับเปลี่ยนตลอดเวลาเพื่อ ดูว่ารายการไหนถูกใจก็คงอยู่รายการไหนที่ไม่รับความสนใจก็เปลี่ยนแปลงไปนะฮะก็จะถูกการเปลี่ยนแปลงปีนี้ก็อาจจะเห็นการเปลี่ยนรายการโยกรายการเยอะคือความตั้งใจคืออยากให้แต่ละช่องมี character ที่ชัดเจนแล้วก็คนดูก็เรียกว่าถ้าเผื่อชอบนักแสดงคนไหนหรือชอบรายการประเภทไหนก็สามารถที่จะติดตามดูได้นะฮะ
มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เรียกเสียงกรี๊ดได้ดังสนั่นจากผู้ชมในสนามโดยฟุตบอลรวมดาราระหว่างทีมน้ำเงินสดกับทีมขาวสุกที่ซุ่มฝึกซ้อมกันมานานทำให้วันนี้เหล่านักแสดงลงมาโชว์ลีลาการกระชากและสับไกยิงกันอย่างสนุกสนานผลัดกันพับสนามบุกไปมาโดยตลอดทั้งเกมมีจุดโทษเกิดขึ้นมากมาย
คุณกิติ กิติ กิติล้มลงไปโอ้
คุณกิติคะคุณกิติคะ
จอห์นบราโวทำฟาว
acting ใหญ่มาก
สวัสดีครับท่านผู้ชมได้เวลาของท่านนะครับกับข่าวสามมิติหัวหน้าโดยคุณกิติยิงโอ้
คุณกิติ
โอ้โหเอาจริงเอาจังน่าดูว้าว
จบเกมทีมน้ำเงินสดเสมอกับทีมขาวสุกอยู่9-9 ต้องตัดสินกันด้วยการดวลจุดโทษซึ่งทีมน้ำเงินสดแสดงความนิ่งและแม่นยำกว่าทีมขาวสุกชนะไปด้วยประตูรวม 13-11 ได้แชมป์ในปีนี้ไปครองซึ่งระหว่างการพักครึ่งก็แอบมีการมอบความสุขเล็กๆให้กับผู้ชมด้วยการยิงจุดโทษคู่จิ้นให้แฟนๆได้ฟินตามๆกันไปอีกด้วย ก่อนจะปิดท้ายงานในวันนี้ด้วยความสุขสุดท้ายคอนเสิร์ตหล่อทะลุโลกที่มอบเป็นของขวัญให้กับแฟนๆช่อง 3 ทุกคน
สำหรับบรรยากาศในสนามราชมังคลากีฬาสถานในวันนี้นะครับก็คึกคักเป็นอย่างมากซึ่งถึงแม้ว่าวันนี้จะมีฝนตกตั้งแต่ช่วงต้นงานนะครับแต่งานวันนี้ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดที่สามารถวัดความสำเร็จในวันนี้ได้ก็คือความสุขและความสนุกสนานที่ประชาชนทุกคนได้รับนะครับซึ่งสำหรับผู้ที่พลาดโอกาสการรับชมในวันนี้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ทางช่อง 3 ของเรายืนยันที่จะสร้างความสุขให้กับทุกคนตลอดไปและพบกันใหม่กับกิจกรรมดีๆแบบนี้ในปีหน้าธีรุต นิมโนธรรมข่าวสามมิติรายงาน